เดี๋ยวมันเลียตา
เลียเลย เลีย <laughs> ขุดป้าเลย ขุดป๊าป๊าขุดป๊าป๊าเลยป๊าป๊าอยู่ในผ้าห่มเร็วๆดิ รีเฟกนี่มันไม่ได้เรื่องเลย คนนี้คือรีเฟกนะคะ กันเลยขุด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 ป้า ป๊าป๊าอยู่ในผ้าห่ม
กินกาแฟดีกว่า
คนนี้คือรีเฟกเอ้ยคนนี้คือปีต้าปีต้าทำอะไรอะ เฟล ทำอะไรอะ อ้า ป๊าป๊าเปิดหน้าออกมาดิ
เอา
ครอบครัวครอบครัวสุนัขเปิดตา
ไป
โอ้ อันนี้คือรีเฟกกับปีต้า ขุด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 อย่าดิ รีเฟกน่ารักไหมคะ โอ้ย แหละจะอ้วก ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว